นะสวดมนต์นะคุณโอวันนี้พลังงานดี ที่สุดพวกคุณก็กลับมานะ อันแรกสัญญาณไม่ค่อยดีคนไม่ค่อยมาเนาะตอนหลังสัญญาณดีคนมาเยอะนะก็ถือว่าดีนะ อัญเชิญพันเอกพันครูนะครับ พี่เล็กอยู่สวีเดนบอกว่าพวกเรารอดมาได้ทุกครั้งค่ะ สาธุครับ ต้องเอาแท่นอะไรตั้งไหมคุณส้ม ได้ไหม อาจจะพอดีพอดีป่ะ ได้เนาะโอเค ท่านทั้งหลายครับ บัดนี้เป็นอีกหนึ่งค่ำคืนเป็นวาระของ14 ตุลานะครับเป็นวันหลังวันนวมินทรมหาราชที่เราได้ถวายบุญเป็นพระราชกุศลเมื่อวาน วันนี้ถอดรหัสพ่อแม่ครูอาจารย์ตั้งแต่พระมหาเถรานุเถระ ในสายบุญของพระโพธิญาณเถรหลวงปู่ชาสุภัทโทวัดป่านานาชาติที่เราได้ถวายบุญกุศลเป็นหนังสือจิตอธิษฐานพ่อแม่ครูอาจารย์ไว้บริบูรณ์ยิ่งแล้วเมื่อวานเป็นบารมี30ทัศ30เล่ม สาธุการนะครับ วันนี้ถอดรหัสถึงพระอาจารย์สุทัศน์โกสโลก็นำส่งเกศามงคลเป็นเกศาธาตุขององค์ท่าน มาสร้างบุญเป็นบุญของบุญกฐิน ต่อเนื่องกันเป็นกฐินหลวง ประการต่อมาได้เล่าเรื่องของพระหลักเมือง อันปรากฏเกิดเป็นหลักชัยของบ้านของเมืองเป็นหลักใหญ่ของสยามประเทศเป็นหลักเมืองที่เป็นวงบุญเขตของความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืนโดยแท้ เราจะสวดมนต์เจริญภาวนาพร้อมเพรียงกันในค่ำคืนนี้นะครับท่านทั้งหลาย จงน้อมสำรวมจิตประคองใจให้เกิดความสดใสในบุญนะครับ บัดนี้เรา ได้ตั้งจิตในการสร้างบุญกุศลในค่ำคืนนี้เป็นการสวดมนต์เจริญภาวนาด้วยจิตตภาวนาสูงสุด ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมบูชาด้วยพานเอกพานครูที่รังสรรค์ขึ้นนี้เป็นสัญญาของพระพุทธเจ้าปรากฏเกิดเป็นความสะอาดสว่างสงบไม่มีประมาณในโลกธาตุข้าพเจ้าได้น้อมจิตสวดมนต์เจริญภาวนาด้วยดวงจิตดวงใจของข้าพเจ้าณบัดนี้พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ ครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิพระไตรสิกขาคุณังวันทามิ ด้วยความนอบน้อมสูงสุดในสิริ6ประการคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูอาจารย์และพระไตรสิกขารวมลงเป็นหนึ่งประสิทธิเป็นมหาบารมีธรรมข้าพเจ้าขอแสดงความนอบน้อมนั้น อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบครับ Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. กราบครับ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. กราบครับ ข้าพเจ้าขอถวายนมการคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ ārādhanānaṃ karomi. Dhammaṃ ārādhanānaṃ karomi. Saṅghaṃ ārādhanānaṃ karomi. ขออาราธนาอัญเชิญสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย โดยมีสมเด็จองค์ปฐมเป็นประธาน โปรดสถิตเหนือเศียรเกล้ากายใจจิตวิญญาณข้าพเจ้า น้อมประกอบพิธีบุญกุศลในการเจริญจิตภาวนาครั้งนี้ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ข้าพเจ้าทั้งหลายมีพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งสูงสุด Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ข้าพเจ้าทั้งหลายมีพระธรรมเป็นที่พึ่งสูงสุด Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ข้าพเจ้าทั้งหลายมีพระสงฆ์เป็นที่พึ่งสูงสุด รวมลงซึ่งจิตตั้งมั่น ขออาราธนาอัญเชิญพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โปรดเมตตา เสด็จมาเป็นพระอุปัชฌาย์ พระกรรมวาจาจารย์ พระอนุสาวนาจารย์ในการบวชจิตของข้าพเจ้า บัดนี้ดวงจิตของข้าพเจ้า ได้รับการบวชด้วยมหาไตรสรณคม เป็นจิตที่สะอาดสว่างสงบ ข้าพเจ้าขอน้อมจิตนี้ บูชาพระ Namo buddhāya พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. ข้าพเจ้าขอชุมนุมเทวดา Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ขออัญเชิญทวยเทพพรหมเทวาทั่วจักรวาล ในทุกวิมาน ในทุกสถาน ได้มาประชุมร่วมกันในการเจริญพระพุทธมนต์ ให้เกิดเป็นการนี้แห่งการฟังธรรมเพื่อฟังคำของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นเจ้าแห่งมหามุนี ขอบุญทั้งหลายนี้จงปรากฏเกิดด้วยศีลด้วยธรรมในใจ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอสมาทานสิกขาบทคือศีลห้า ปรากฏอันบริสุทธิ์ ข้าพเจ้าไม่ฆ่าชีวิต ข้าพเจ้าไม่ลักทรัพย์ ข้าพเจ้าไม่ประพฤติผิดในกาม ข้าพเจ้าไม่พูดโกหก ข้าพเจ้าไม่เสพสุรา อันเป็นพื้นฐานของศีลห้า เป็นเบญจศีลทุกประการ Sīlena sugatiṃ yanti ศีลนั้นนำสุขมาให้ Sīlena bhogasampadā ศีลนั้นนำทรัพย์มาให้ด้วย Sīlena nibbutiṃ yanti ศีลนั้นนำพระนิพพานมาให้ Tasmā sīlaṃ visodhaye ข้าพเจ้าจึงรักษาศีลไว้ยิ่งชีวิต ขอนอบน้อมขมากรรมต่อพระรัตนตรัย Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. ข้าพเจ้าขอน้อมกราบขมากรรมต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ด้วยความสำนึกในความประมาทพลาดพลั้งล่วงล้ำก้ำเกินด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ไว้ในภพชาติใดๆ ก็ตาม บัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้สำนึกผิดในกรรมอันชั่วช้าทั้งหลายเหล่านั้นแล้ว ขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ผู้เจริญ อีกทั้งพ่อแม่และครูอาจารย์ ได้โปรดอโหสิกรรม อภัยกรรม โมฆกรรม วิมุตติกรรมแก่ข้าพเจ้าโดยบริบูรณ์ เพื่อสิ้นสุดในผลแห่งการผูกในกรรมอันช่วงช้าทั้งหลายทั้งปวงนั้น ด้วยจิตอันตั้งมั่นนี้ ขอน้อมกายถวายชีวิตซึ่งพระพุทธเจ้า Buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ขอน้อมกายถวายชีวิตซึ่งพระธรรมเจ้า Dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ขอน้อมกายถวายชีวิตซึ่งพระสังฆเจ้า Saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ด้วยเดชแห่งบุญกุศลอันไม่มีประมาณ ข้าพเจ้าขอสรรเสริญพระพุทธคุณ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. ข้าพเจ้าขอสรรเสริญพระธรรมคุณ Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. ข้าพเจ้าขอสรรเสริญพระสังฆคุณ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti.
ติ บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้สรรเสริญพระพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณแล้ว ดวงจิตข้าพเจ้าจึงเกิดความผ่องแผ้วไม่มีประมาณ ด้วยอานิสังสบริวารทั้งหลายของเมตตาจิตนั้น จึงได้เกิดขึ้นด้วยสองวิธีการ คืออโนทิสภารณา แผ่เมตตาจิตอย่างไม่เจาะจง และโอทิสภารณา แผ่จิตออกไปอย่างเจาะจง ท่านทั้งหลาย เราขอน้อมรวมบุญรวมกุศลที่เราได้ประกอบไว้ดีแล้ว ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม รวมไปถึงบุญกุศลใดๆ ที่เราได้เคยประกอบไว้ในการเกื้อกูลพระศาสนาในการสร้างบารมี ขอบุญทั้งหลายนี้จงแผ่เป็นรัศมีบุญไม่มีประมาณไปในจักรวาลข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมอาราธนาพระฉัพพรรณรังสีพระรัศมีหกประการของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประสิทธิรวมลงด้วยกระแสบุญกุศลของข้าพเจ้า จงแผ่เมตตาไปในสรรพสัตว์ทั้งหลาย แผ่ไปในปาณสัตว์ทั้งหลาย แผ่ไปในภูตทั้งหลาย แผ่ไปในบุคคลทั้งหลาย แผ่ไปในผู้มีอัตภาพทั้งหลายว่า ขอสัตว์ทั้งปวง ขอปานะทั้งปวง ขอภูตทั้งปวง ขอบุคคลทั้งปวง และขอผู้มีอัตภาพทั้งปวง จงอย่ามีเวรต่อกัน จงอย่าเบียดเบียนกัน จงอย่ามีทุกข์ จงมีสุข ประคับประคองตน ให้รอดพ้นจากเหตุภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาอย่างเจาะจง ขอกระแสบุญบารมีของข้าพเจ้า จงแผ่ไปสู่ผู้หญิง จงแผ่ไปสู่ผู้ชาย จงแผ่ไปในพระอริยเจ้า จงแผ่ไปในคนที่ไม่ใช่พระอริยเจ้า จงแผ่ไปในหมู่พรหมเทวดาทั้งหลาย จงแผ่ไปในมนุษย์ทั้งหลาย จงแผ่ไปในสัตว์วินิปาติกะ คือสัตว์ที่อยู่ในอบายภูมิทั้งหลาย ขอสตรีทั้งปวง ขอบุรุษทั้งปวง ขอพระอริยเจ้าทั้งปวง ขอผู้ไม่ใช่พระอริยเจ้าทั้งปวง ขอเทพพรหมเทวาทั้งปวง ขอมนุษย์ทั้งปวง และขอสัตว์วินิปาติกะทั้งปวง จงอย่ามีเวรต่อกัน จงอย่าเบียดเบียนกัน จงอย่ามีทุกข์ จงมีสุข ประคับประคองตนให้รอดพ้นจากเหตุภัยทั้งสิ้นเถิด ด้วยอานิสังสบริวารแห่งเมตตาอานิสังสกถา จึงได้เกิดเป็นเมตตาเจโตวิมุตติ ภาวะของจิตเกิดจากการเจริญเมตตาจนถึงฌานสมาธิที่แผ่ไปเพื่อเป็นประโยชน์แก่สัตว์โลกทั้งหลายใน 31 ภพภูมิ ข้าพเจ้าปรารถนาดีต่อสัตว์เหล่านั้นเพียงใด ขอความปรารถนาดีนั้นไซร้จงปรากฏเกิด ท่านใดต้องทุกข์จงกลับเป็นสุข ท่านใดเป็นสุขอยู่แล้วจงเป็นสุขยิ่งขึ้น ท่านใดปรารถนาจะโมทนาสาธุการจงมีส่วนในบุญนั้นจงทุกประการ บัดนี้ข้าพเจ้าขอตั้งจิตแผ่บุญแผ่กุศล ถวายบุญแด่องค์พระสยามเทวาธิราช พระหลักเมือง พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระกาฬชัยศรี เจ้าพ่อเจตคุปต์ เจ้าพ่อหอกลอง และสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำพระนคร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำพระบรมมหาราชวัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำในพุทธสถาน ธรรมสถานทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองในเสาหลักเมืองทุกจังหวัด รวมไปถึงเทวดาประจำตัว เทวดาประจำบ้าน เทวดาประจำกิจการ เทวดาประจำยานพาหนะ เทวดาที่มีบุญสัมพันธ์กับข้าพเจ้า จะเป็นภุมมเทวาก็ดี เป็นรุกขเทวาก็ตาม เป็นอากาศเทวาก็ด้วย อีกทั้งพระพรหมในพรหมโลกทุกระดับชั้นทั้งหมดทั้งปวงนั้น ประสิทธิเป็นมหาบารมีธรรมนำแผ่ไปในไตรโลกธาตุ ด้วยจิตของการน้อมอภิวาทและสำนึกคุณว่า เทวดาทั้งหลายที่รักษายังสยามประเทศ รักษายังปกเกล้าปกเกศให้ข้าพเจ้า ได้หลับเป็นสุข ได้ตื่นเป็นสุข ได้มีดีอยู่กิน ได้มีกินอยู่ดี ในนครหลวงแห่งนี้และภพภูมิใดๆ ได้มีชีวิตอยู่อย่างเป็นเอกราช ไม่เป็นทาสของใคร รวมไปถึงบุญบารมีทั้งหลายที่ได้ประกอบไว้ในฐานะพุทธศาสนิกชน ขอน้อมถวายบุญนี้จงทุกประการแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ข้าพเจ้าได้ตั้งจิตไว้ดีแล้ว ขอท่านทั้งหลายที่ได้ยินเสียงนี้อยู่ จงได้มีส่วนในบุญกุศลและน้อมแผ่บุญกุศลร่วมกัน เกิดเป็นมหาอนุโมทนาสาธุการพร้อมกันทั้งสิ้นเทอญครับ สาธุ สาธุ สาธุครับ ท่านทั้งหลายครับ บัดนี้ดวงจิตของเราสว่างไสวมากนะครับ เราจะน้อมจิตนี้บูชาพระนะครับ Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณัง vandāmi, mātāpituguṇaṃ vandāmi, พระไตรสิกขาคุณัง vandāmi ด้วยความนอบน้อมสูงสุดในสิริหกประการ จงรวมตัวเป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัย เป็นอุปนิสัยนำส่งให้ข้าพเจ้ามีดวงตาเห็นธรรม ธรรมใดอันพระพุทธเจ้าทุกองค์ทรงรู้ทรงเห็นทรงเป็นทรงปฏิบัติทรงบรรลุ ข้าพเจ้าขอรู้ขอเห็นขอเป็น ขอปฏิบัติขอบรรลุซึ่งธรรมนั้นทุกประการ นับแต่บัดนี้จนถึงการเข้าสู่พระนิพพานนั้นเทอญ Nibbānapaccayo hotu สาธุ สาธุ สาธุครับ ท่านทั้งหลายครับ วันนี้ในช่วงสุดท้ายเนาะ ก็เราได้สร้างบุญและบารมีเกื้อกูลกันด้วยความดีนะ ความดีนั้นก็ปรากฏเกิดเป็นตลอด 2 ชั่วโมงของการสร้างธรรมส่งธรรมในวันนี้นะครับ คุณทั้งหลาย เมื่อสักครู่ก็ครูส้มแจ้งมาหลังไมค์นะครับว่ามีญาติธรรมที่ได้บูชาหนังสือของเรานะ เป็นชุดเล่มใหม่ และเป็นชุดเล่มพกพานะครับ ที่เราเหลืออยู่ในคลังของธรรมปัญญา ก็ใครที่บูชาในช่วงนี้มานะครับ ปัจจัยทั้งหลายนำเข้ากฐินหลวงทั้งหมดนะ ขอน้อมโมทนาสาธุการในส่วนบุญกุศลนี้ จงทุกประการสู่ท่านต้นบุญ ท่านสะพานบุญ ท่านผู้มีส่วนในบุญทุกรูปทุกนาม ก็ขอบุญใดปรากฏเกิดด้วยอักษรธรรม นำสู่ท่านด้วยความสุขใจ นำส่งต่อไปเป็นบุญแห่งศรัทธา นำให้เกิดปัญญาในการเกื้อกูลพระศาสนาจงทุกประการ สาธุครับ